กราบสวัสดีครับผมจุมเรียบส่วนนี่ยถึงออกคเนียนะครับสวัสดีนะครับพี่พี่น้องชาวกัมพูชาทักทายพี่พี่ที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้กลับมาพบเจอกับผมอีกแล้วนะครับฮองเดยสไตล์วันนี้นี่ครับก็จะมาเรียลชันเพลงของกัมพูชาเช่นเคยทางไงนี้ม็อกทัวร์เรียลชันวอตจอมเรียมดาวไบเทนาเทนารีลิซองดาวนะครับ ก็เป็นเพลงที่เทนาเนี่ยเพิ่งปล่อยออกมาครเมื่อวันที่4กันยานะครับเมื่อประมาณ8-9วันที่ผ่านมานะครับก็เพลงนี้เนี่ยเทนาบอกว่าเป็น this song is inspired by y u s l i d p ดาวข้างฟ้า and miss my homie ก็คือเพลงนี้เนี่ยได้แรงบนันดาลใจมาจากเพลงดาวค้างฟ้าของพี่ u s l i c k นะครับแล้วก็เพลง miss my homie นะครับก็ต้องบอกว่าเทนาเนี่ยผมฟังมาหลายเพลงแลวครับก็สไตล์เนี่ยก็จะ มีแรงบันดาลใจจากพี่อิวเหมือนกันนะครับก็มีความคล้ายคลึงกันแล้วก็เป็นสไตล์ที่ฟังง่ายๆฟังสบายๆนะครับมีแรปมีร้องที่ฟังง่ายนะครับก็วันนี้เนี่ยเพลงดาวนะครับก็ยังไงเนี่ยถ้าใครยังไม่ได้ฟังเพลงนี้เนี่ยก็มาฟังพร้อมกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามฟอลโล่ follow, เทน,นาด้วยครับแล้วก็กดติดตามผม ด้วยก็ได้นะครับให้ถึงสอง0มืนซับนะครับแล้วก็ขอให้คุณสุขะเพียบประออนะครับแฟนชาวกัมพูชานะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับ Are you ready Let have fun together เทนะามีคีย์บอร์ดมีกีตาร์มีเบสน,นะแล้วก็มีนักร้องเป็นเหมือนแบบบอยแบนด์

you what the hell you'm the light don't know how to fuck yeah the baby cuz a moment that i think am a wrong all along and then you know i boy me the stray mo jalein nam trai mo tver wai wai the pro na thai khmien thai an dung tver ban doich bong lai i can sing and rap to melody you ain't nobody can do the shit better than me i am a oldgie i go by slow key nobody ain't can shit on me with the more new be but a magic greenery do che piet ke ta chi wan samai ta phong na you want to be chi song sa ta ban dai buot pen fashion dai mai อัลบ you know, like ัคไวชีวะแกแตมยูโซฟาร์ทักชิมกูตมลอชานคนคําทับใจดูต้องรักเปลี่ยนไปทุกเนยยก អត់ជួយមកសម្លេងគេទៅពេលណាឯងតើតាំងតើហិបពេជ្រលិតឯងនឹងឧបត្តិទៅសមីគិបពេជ្រមិនសារីពេលនោះណាត់មីណាឯងមិនណាបាបទៅណែតើចំណាយតើបេការណាណាមកចំណេះបាត់អើយខ្ញុំមិនពីឯងគឺត្រូវតែច້າງតែ ក្ក្ម័យជីវ៉ាកតែមជាសូផតាឈឹមគត់ព្រយាណាត្រឹមជាមនុស្សធម្មតាមានប្រាជ្ញាយកអ온ឡៃអូនគឺជាកាយលើមេកបានត្រឹមយក្នេះសំណលឹងមិននឹងថ្ងៃណាក៏ឯងមានអောက်ក្ក្ម័យជីវ៉ាកតែមជាសូផតាឈឹមគត់ព្រយាណាត្រឹមជាមនុស្សធម្មតាមានប្រាជ្ញាយកអ온ឡៃអូនប្រៀបដូចជាកាយរែថ្ងៃពីផែន smooth boy und prep ตัวจิตใจเรียนง่ายปิภัยใดบางเตรียมจิตก้าวไว้ไกรกล้องคมแรงตรต่อครูว้าว nice song จำเรื่องนี้ชุมภัยทักร้องฟังทางพยายามจะคนเกียร์มอบให้เธออ่า ก็จบไปแล้วนะครับสาหรับเพลงดาวของเทนาครับซึ่งต้องบอกว่าอย่างที่บอกนะว่าเทนาเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากเพลงดาวของฟ้าของพี่อุสลิกแลวก็เพลง Miss My Home นะครับเพลง Miss My Home มีนะครับซึ่งต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยเทนาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเปรียบตัวเองนะครับเป็นแค่คนธรรมดาแต่เธอเนี่ยเป็นเหมือนดวงดาวอยู่บนฟ้า จะทาอย่างไรที่จะได้เธอมานะครับเขาเนี่ยครับเป็นแค่ร้องข้างทางธรรมดาธรรมดาแต่เธออยู่สูงกับเหมือนดวงดาวบนฟ้านะครับเหมือนเราเนี่ยอยู่คนละชั้นกันแต่เทน่าเนี่ยเขาบอกว่าเขามีความสามารถในการทําเพลงทําดนตรีที่จะมอบให้เธอเขาสามารถมิกเพลงเองโดยที่ไม่ต้องจ้างใครนะครับฉันอยากแตะโกนเพลงนี้เนี่ย ส่งมอบให้เธอนะครับความหมายดีมากเลยครับซึ่งเขาเขาเทนาเนี่ยก็แรปด้วยแรปของเขาเนี่ยฟังง่ายนะเป็นแร็ปที่โฟลร์แรปที่เร็วแต่ฟังง่ายฟังง่ายคือฟังสบายๆเป็นสมูทแรปนะครับเป็นแล้วก็เสียงแกนแก็เสียงดีด้วย Nice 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 v i ไว้ต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยคือถ้าใครเป็นชอบสไตล์ของเทน่านผมคิดว่าเป็นเพลงที่ฟังสบายๆฟังง่ายๆมีทั้งร้องมีทั้งแรปอ่าคือ คือเป็นสไตล์พี่อิวอ่ะเออคล้ายๆพี่อิวคือเทน่าก็ชื่นชอบพี่อิวด้วยใช่ไหมครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับถือว่าเพลงนี้ดีมากความหมายก็ดีคือเราชอบคนข้างหนึงเนาะเราอยู่เข้าแบบอยู่สูงฟ้าเราแค่คนธรรมดาไม่ได้เป็นไฮโซไม่ได้ใช้ของแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยโอ้สุดยอดมากครับโ so cool ก็ไปเดี๋ยวเดี๋มาอ่านคอมเมนต์นะครับแฟนๆของกัมพูชาที่มาคอมเมนต์ในเทน,น้าเขาบอกว่าไงบ้างนะครับว้าวคูลอ่า The Bad Idol This song is very beautiful. Your talent, your passion, your determination, you just can't leave this in d u s t r y Oh, I really love this song. Oh, ถือว่าก็ถึงว่ามีคนมาชื่นชอบแนวเทน่าเยอะเหมือนกันนะครับก็ก็ผมก็ชื่นชอบแนวนี้นะแนวเทน่าแนวสไตล์แบบเทน่าอย่างเงี้ยอย่างในท้ายก็อย่างที่บอกพี่อิวเนี่ยก็ฟังได้ง่าย ก่อน,นแกอาจจะแรปนะแต่ตอนนี้แกทําแนวแบบนี้แหละนะป๊อปป๊อปป๊อป,อปอมีแรปบ้างอะไรอย่างนี้ครับก็ถือว่าดีนะฟังง่ายๆนะครับก็ยังไงก็จะติดตามเทหนาต่อไปนะครับถ้าเทเน่ออกเพลงให,หม่เนี่ยเราก็จะมาเรีคชันเหมือนเดิมนะครับขอบคุณที่ส่งมานะครับออบคุณเจริญนะครับแล้วก็ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปนะครับ